ที่วัดสามแยก ห้าทุ่ม ยี่สิบสามนาที ยี่สิบสามจุดสองสามนาที วันที่สี่
อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ
ธันวาคม สองห้าหกสี่
แป๊บนึงนะครับปู่มันทางนี้มันถ่ายทอดแต่ว่าทางบ้านเขาไม่ เอ้าทำไมเนาะ
อืมทางนั้นปกติแต่ทางนี้ไม่ขึ้นอะไร
โอเคมาแล้วครับ
สัญญาณไม่ดี
มาแล้วครับมาแล้วครับได้แล้วครับ
วันที่สี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ยี่สิบสามจุดสองสี่ น.อาการลุกยากเลยต้องนอน
มาแล้ว
เจ็บหลัง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเด้อ ไม่ต้องคิดมาก คิดใช้บุญนั่นนะมากๆ สร้างคุณงามความดีไปกับบุญ ให้มาก มีแต่เป็นอนุบาลอยู่ไม่ไหว เหน็ดเหนื่อยทั้งตนเองและผู้สอน แต่ผู้สอนก็เรียนรู้แล้วก็สอนนั่นแหละ บางคนรู้แล้วสอนไม่ได้ พอไปสอนก็พาเพี้ยน พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้สอน แต่ถ้าใครรู้แล้วสอนได้ ไม่เพี้ยน ก็ให้สอน ไม่ใช่บริสุทธิ์แล้วจึงสอน คำว่าเพี้ยนหมายถึงพูดเพี้ยนไปจากหลักธรรม เช่น รับเงินก็ได้ ไม่ผิดหรอก เพราะสมัยมันควรรับแล้ว อันนี้ยังไงก็ผิด ซื้อสิ่งของเองได้ พระเณร อันนี้ยังไงก็ผิด ตลอดศาสนาเลย แจกสิ่งของก็ผิด จนได้ห้ามพระอานนท์ไม่ให้แจก และห้ามพระที่กีตาคีรี ให้พระอานนท์ให้พระโมคคัลลาไปลงโทษ เพราะ พากันแจกของ เอาอกเอาใจประชาชน พระพุทธเจ้าถือว่าประทุษร้ายสกุล ผิดต้องอาบัติทุกกฎก็บอกว่าไม่เป็นไรอาบัติทุกกฎ แต่เมื่อเทียบกับนรก เก้าล้านปีต่ออาบัติตัวหนึ่ง พระเณรน่าจะกลัว โยมน่าจะกลัว ไม่ควรประมาท เพราะมันอันตราย เวลานรกเผาผลาญอันตรายมาก เวลาบาปเข้าถึงตนเองยังไม่ตายยังอยู่บนโลก มนุษย์ ก็จะทรมานหลายๆอย่าง ถ้าเรียนรู้แล้วทุกข์เข้าถึงก็ยังพอได้ แต่ถ้ายังไม่รู้ ทุกข์เข้าถึงมันจะไม่ทน จะไม่รู้จักวิธีแก้ แต่ถ้าเรียนเข้าใจแล้ว รู้จักวิธีแก้แล้ว ทุกข์เข้าถึงก็ไม่ยากนักหรอก ยอมรับ และแก้ไขไป เท่าที่พอจะเป็นไปได้ ไม่ไหวก็จากไป เปลี่ยนเอาชาติภูมิใหม่ขึ้น ถ้าเปลี่ยนชาติภูมิโดยมีศีล โดยมีพระรัตนตรัย และเสียสละอย่ายึดถือ เรียนรู้ให้ทั่วถึง ใช้ปัญญาอยู่ในสี่อย่างที่พูดมานี้ พระพุทธองค์เรียกว่าสังขารูปปัตติสูตร อ่านให้ดี ทำความเข้าใจให้ได้ จะได้ไปตามปรารถนาเด้อ ถ้าทำไม่ได้แรงปรารถนาก็กระท่อนกระแท่น ก็ให้ยอมรับว่าทำยังไม่ได้ ถ้าทำได้แรงปรารถนาจะไม่กระท่อนกระแท่น จะเป็นไปโดยดี ไม่เดือดร้อน ยอมรับสิ่งที่เป็น ต่อสู้เพื่อแก้ไขไปได้ ฉะนั้นอยากไปดีก็เรียนสังขารูปปฏิสูตรให้เข้าใจ ถือพระรัตนตรัยให้แน่นอน ปลดอบายมุขออกให้หมด เป็นชีวิตที่ปลอดภัยแน่ แต่ถ้ายังไม่ได้ในข้อใด ก็จะมีภัยสำหรับข้อนั้นปรากฏแก่เรา ธรรมชาตินี้เป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าจะมาบัญญัติหรือไม่ก็ตาม มันเป็นของมัน โดยธรรมชาติ พอละ ขอบคุณนะหนุ่ม